สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่นันจะพาเพื่อนๆ มาทำเฮ็ดปลาเปรี้ยวนะจ๊ะ เอาปลาสวายทำ ปลาสวายนี่เราก็ซื้อมา เราก็ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ ล้างเรียบร้อยเราก็จะไปแช่น้ำซาวข้าวเนาะพี่น้อง แช่น้ำซาวข้าวไว้ 5 ถึง 10 นาทีก็ได้นะจ๊ะเนาะ หรือว่าจะเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วแต่นะจ๊ะเนาะ ถ้าว่าเฮาแช่นานๆ มันก็จะทำให้มีรสชาติเปรี้ยวเร็วนะจ๊ะ พอแช่เสร็จเราก็พักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็จะมาซาวเกลือ แล้วก็ขยำขยำเนาะจ๊ะเนาะ เราจะทำการขยำขยำให้มันทั่วเนาะจ๊ะพี่น้อง เอามือเฮานี่แหละเฮ็ด เฮาล้างสะอาดแล้วเนาะจ๊ะเนาะ วิธีการถนอมอาหารง่ายๆ เนาะจ๊ะ แม่นันขอตัวขยำขยำปลาให้เข้าเกลือ นวดก่อนเนาะพี่น้อง นวดนวดให้มันเข้ากันเนาะจ๊ะ เมื่อเรานวดเสร็จเราก็สิใส่กระเทียมเนาะจ้ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องแช่น้ำซาวข้าว มันสิบ่คาวพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดให้เปรี้ยวเร็ว เวลาเราเฮ็ดปลาเปรี้ยวปลาหยังเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปลาชนิดไหน ถ้าคุณจะทำปลาเปรี้ยวคุณต้องทำสูตรนี้ สูตรของแม่นันจะทำให้เปรี้ยวเร็วมากค่ะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมเนาะ กระเทียมนี่แหละตัวเฮ็ดให้มันเปรี้ยวเนาะพี่น้อง ถ้าคุณอยากจะเพิ่มรสชาติคุณก็ใส่ผงชูรสหรือว่ารสดีหรือว่าผงนัวนั่นแหละพี่น้อง ใส่ลงไป แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแช่แล้วจ้ะ ข้าวเหนียวบ่แม่นข้าวเหนียวแช่พี่น้อง ข้าวเหนียวเรานึ่งสุกแล้วเราไปละลายน้ำ อย่าให้มันจับก้อนกัน เฮาก็สิมานวดใส่กันเนาะจ้ะ นี่แหละวิธีการถนอมอาหารง่ายๆ ของคนอีสานนะจ๊ะ นวดนวดไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง ส่วนเกลือคุณจะใส่มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ความชอบของคุณเลย ผงนัวหรือว่ารสดีก็แล้วแต่ แล้วแต่คนชอบเนาะ ใส่ให้มันมีรสชาติออกนิดนึงเนาะจ้ะ ให้มันมีรสชาตินิดนึง เฮาก็นวดนวดไปเรื่อยๆ จ้ะ นวดไปเรื่อยๆ นวดจนกว่ามันจะเข้าเนื้อดีๆ นั่นแหละ พอนวดเสร็จเฮาก็ใส่กระปุกอีหยังเก็บไว้ อย่าเพิ่งใส่ตู้เย็นนะ ให้มันเปรี้ยวนิดนึงก่อนค่อยเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วิธีถนอมอาหารง่ายๆ วิธีทำปลาเปรี้ยวหรือปลาส้มเนาะจ้า เพื่อนๆ คนไหนสนใจจะเอาไปลองทำดูสูตรแม่นันก็ลองเอาไปทำเด้อจ้าเด้อ เฮาเฮ็ดแล้วๆ นี่ มันจะอีกประมาณ 3 ถึง 5 วันเนาะจ้ะ มันก็จะเปรี้ยว สามารถนำมาทอดกินได้แล้วเนาะพี่น้อง ลองเอาไปทำกินดูเด้อจ้าเด้อ สูตรของแม่นันพี่น้องเพื่อนๆ แม่นันก็จะเก็บใส่กระปุก แล้วก็เอาไว้ข้างนอกก่อน อย่าฟ้าวใส่ตู้เย็นเนาะจ้ะ ให้มันเปรี้ยวก่อน เฮาจั่งสิเก็บใส่ตู้เย็น ถ้าอยากกินโดนๆ หลายๆ มื้อเนาะพี่น้อง ถ้านวดบ่เข้า มันก็จะไม่เปรี้ยวเด้อจ้ะ มันจะไม่เข้าเนื้อ มันจะไม่อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อย เดี๋ยวให้มันเปรี้ยวกินได้ แม่นันจะมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า